ยกมืองามๆมึงดูนี่ โอ้ <laughs> หน้าขาวแท้เนาะนี่เนาะ หนาวบ่หนาวบ่ หนาว ว้าโธ่กินข้าวและนอนนี่ กินแล้วกกปลายสาเหตุก่อนเพิ่นสิเป็นตะบิดตะบอเท่าที่แม่สังเกตแม่ผู้เป็นคนเลี้ยง มีอาการแบบใดแม่ตอนตะบิด
แต่ตะวิดตะบอนะ
โดย
ตอนตะวิดตะบอไปเข้าโรงเรียนแต่ยังน้อยเพิ่นได้แต่อายุ11 12ปีพุ่น แต่แมงอันนั้นได้เข้าแมงขี้ฮ้ายอันนั้นแหล้ว
โอ
เข้าแล้วก็เป็นเลย
้
ตะกี้ก็เป็นคนจับดี
บ่ขออนุญาตนำ
แบบว่าธาตุอ่อนธาตุหยังนะว่าอะไรก็
แมงอีหอยใหญ่เนาะเว้าแบบบอลสุดพี่น้องเอ้ยแมงอีหอยใหญ่ว่าปลดโซ่นี่ก็เต้นดองบ่น้องเพิ่น
แมงหอยใหญ่ ยันไปยันโดดรถโดดหยังคือแต่เก่านะคือโดดเฮือนนี่ได้
โอ้เฮือนนี่โดดเลยบ่นี่
โดดชามเทื่อชีเทื่อได้นี่
ป๋อเฮือนสูงนี่ได้เพิ่นนี่โดดตุดแลนเลย
โดดรถแล้ว โดดก็ไล่ก็บ่ทันแล้วน้องไล่มีนำหลังก็บ่ทันลางเทื่อก็บ่เห็นซ้ำ
โดย เนาะ บ่เห็น กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซ่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีแม่
สบายดี
โตเฮ็ดกินหยังอันนั้น
ต้มหมู
ต้มหมู โอ้ไปจ้ำมื้อเช้านี่บ่
เจ้าข้าวนี่แหละ
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพอดีแล้วซะเนาะพี่น้องตอนนี้เนาะก็มาพบพ่อกับทาง แม่ น้องเต้าได้เนาะ
น้องเต้า
น้องเต้าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็กราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ลูกมามื้อเช้านี่นะ เอาคลิปลงไปเนาะก็มีFC เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอยากฮู้ ว่าหลังจากไป เฮ็ดไปจ้ำ นั่นน่ะแบบว่ามันเป็นแนวใดเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้ยังบ่ได้ถามแม่เพิ่น แล้วก็ มี FC เพิ่นถามเข้ามาถ้าว่าแม่เพิ่น มีงบหรือว่าจังใดมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยนี่สิไปบ่หาหมอปลาเนาะหรือว่าไปบ่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เอาคลิปนี้ มาถามแล้วก็มาฟังคำตอบนำกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเท่าที่บ่ต้าฮู้อยู่นี่สาเหตุที่แม่เพิ่นบ่ไปปินไปปัวต่อ อาจสิเป็นเนื่องเงินเนาะพี่น้องเนาะขาดเงินเพราะว่าเฮาก็ไปปินไปปัวหลายที่หลายทางแล้วเท่าที่แม่เพิ่นเว้านะ ก็เงินคำกำแก้วก็สิลดน้อยถอยลงแน่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เอ้าสิถามไทยเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหลายๆคนแล้วล่ะเนาะแม่เนาะเข้ามาเนาะ
เพิ่นแล้ว
โอ้เบิ่งๆลูกขออนุญาตนี่ไม้ให้แน่ นี่สุกแล้วบ่นี่
ย่างหากระตุก
เอาจะปะไว้นี่ก่อนซะเนาะ น้องเต้าเพิ่นจังไดเพิ่นนอนบ่หรือว่าจังได
นอน
นอนโอ้ กะ มื้อเช้านี่น่ะไปจ้ำ
ไปจ้ำอยู่นำนา
แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะแม่เนาะ
แล้วเรียบร้อยอะ
โอ้ กะถือว่า จังใดคือเฮ็ดคือเว้าหั่นบ่
เฮ็ดคือเว้าหั้นแหละ
มีหยังแน่นะ มีหยังแน่
มีหมูมีหยังหั้นแหละ
หมูไก่กระปอมคือเจ้าเว้านะ
หมู ไก่กระป๋อม
เนาะ
ฮ้องเพิ่นว่าน้ำไร่น้ำนา
อันนี้คืออีก ทางตาเฮาบ่เห็น
ทางตาบ่เห็นเฮ็ด
เนาะเพราะว่า
เพิ่นท้วงแล้วเพิ่นเฮ็ดไป
คือชุมลูกเอาคลิปลงไปเนาะเอาคลิปลงไปแล้วก็มีคนให้ความสนใจหลาย เกี่ยวกับอาการของน้องเพิ่นนะ เพิ่นว่าทางฝั่งไทยนี่เป็นหลายว่าซั่นโรคนั้นนี่หั่น เพิ่นว่าแนะนำให้กินยาแล้วก็ไปโรงหมอ นะ แม่ ไปเนาะเขาเว้ากันอยู่ในพุ่นก็ได้เนาะ <laughs> แดดส่องตาแท้นะ โธ่ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ มีFC เพิ่นแนะนำให้บ่าวต้าเนาะบอกทางให้เสียงเพิ่นเด้อว่าซั่นโอ้ เอ้ายังเวลาบ่ซั่น โอ้สบายดี
สบายดี
ยกมืองามๆเบิ่งดูนี่ โอ้ <laughs> หน้าขาวแท้เนาะนี่เนาะ หนาวบ่หนาวบ่ หนาว ว้าโธ่กินข้าวแล้วนอนนี่ กินแล้ว โอ้ยเนาะ
กินได้ยังตอนแรก
ใช่ๆโอ้เนาะก็เดียวว่าโพสต์โฉเลยนะ
ยัง
อันนี้เนาะคือ ลูกอยากถามเนาะสมมติอันนี้นะ สมมติว่ามี FC เพิ่นฝากเงินมาให้จักก้อนหนึงเนาะ ให้เจ้านี่ ไปไทยพาน้องเพิ่นไปรักษาอยู่ไทยนี่แม่คิดว่าสิจั่งใด
แล้วคันมีก็พาไปคันว่ามี
อันนี้คือซัมมี่เนาะ
มีคือจะมีแหล้ว
แต่ว่าทางบอต้านี่บ่ทันมีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าFC เพิ่นอยากฮู้นะว่าสมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะบ่ทาง บ่ว่าผู้ใดหรือว่าผู้หนึ่งเนาะเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยซี้นะแล้วตัวแม่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะเพิ่นเลยอยากฮู้แม่ว่าแม่สิพาไปบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นว่า ขอเพียงแต่ว่ามีเงินเนาะแม่เนาะ
เพียงแต่ว่ามีเงินเท่านั้นแหละบ่มีเงิน
ยากนำเงินพี่น้องเอ้ย
ยากนำเงิน
เพราะว่า FC เพิ่นน่ะแนะนำหลายเนาะมีแต่ว่าบ่าวต้าไปถ่ายเนาะ อย่าเว้าเรื่องอื่นว่าซั่นให้บ่าวต้านี่เน้นในการแนะนำให้ไปหาหมอ บ่เน้นแนะนำในทางที่ว่าทางตาแนมบ่เห็นเพิ่นว่า เพราะว่าบ่าวต้าเนาะแนะนำไปแต่ว่าทางแม่เพิ่นบ่มีเงิน ก็ มันก็คือเก่าเนาะแม่เนาะ สำสุดแล้วแต่อยากไปเพราะอยากให้ลูกเซาแม่นบ่แม่
คือเก่าแหล้ว ให้ลูกเช่านะ
ไกลใกล้หมู่เว้าว่าบ่อนใดดีบ่อนใดเซาก็แม่นไปเนาะ
ไป
ไปอันนี้นะเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่ บ่าวต้าเชื่อว่า นำบ้านนี่คือสิฮู้หลายๆคนแล้วล่ะ
อืมฮู้แหล้ว
เพราะว่าหลายๆช่องเนาะหลายๆคนมาถ่ายนะพี่น้องเอ้ยก็ล้วนแล้วแต่อยากให้แม่เพิ่น พาไปโรงหมอว่าซั่นแต่ว่าเงินในถุงนี่แหละเนาะแม่เนาะ
เงินถุงแล้วบ่มี
ปัวเพิ่นมานี่ได้จักปีแม่
แล้วปีกายนี่ก็ปัวให้ปีนี้ก็ปัวอีก
โอ้
อืม
แบบ
แบบเช่าแบบนอนนะปัวปีกายนี่ก็เช่าแล้วเพราะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานํป้า
โอ้บ่แม่นว่าเพิ่นสิเป็นแนวนี้ตลอดเนาะ
อืม
อ๋อนี่ นี่แหละเพิ่นยังว่ายันเป็นกับเกี่ยวกับประสาทเนาะให้เพิ่นแนะนำไปโรงหมอจิตเวชเพิ่นว่า
อืม
จิตเวชนี่อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหล้วเนาะ อยู่ทางฝั่งไทย เพราะว่า เงินหลักหมื่นนี่ไปไทยนี่ยากได้เนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ยากได้
ยากแหล้วไปไทย
เพื่อค่ารถค่าล่างพี่น้องเอ้ย บ่าวต้าว่าอย่างน้อยๆติดธงนี่อันดับ 50,000 เนาะ
แม่นเออ นี่บัดบ่มีบัดนี้
อันนี้ติดธงแต่ว่าสิใช้เบิดหรือบ่เบิดนี่บ่จักจังสิกล้าไปหั้นนะ
อืม
ไปหาหมอปลาแฮ่งแล้วเลยเนาะได้ยินแต่ ชื่อเพิ่นแล้วก็เห็นแต่ในคลิปเนาะ
เออ
แล้วก็ มี FC เพิ่นก็จื้ออยู่ที่ว่าเอื้อยบ
อืมุ
ญพาเพิ่นไปหาหมอเนาะไปหาหมออยู่สวรรค์บ่แม่ตอนนั้น
สมาน
โอ
ท่านหมอผู้ค้ำพาไป
้ กะอาการได้ไข้แน่บ่
อืมก็ ชี้แหละกินแล้วก็นอนชี้แล้ว
โอ้พอแต่บรรเทาเนาะ
พอบรรเทาเพราะว่าสงับนะเพราะได้บ่แบบว่าระงับ
มาพอแต่บรรเทา อิหยังก็ได้ พอแต่
อืม
ระงับไปเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่ว่าสิซอยทั้ง ช่องบ่อต้าช่องใดช่องใดก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยสาธุเนาะขอให้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่ว่า เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนขอเพียงแต่ลูกเนาะแม่เนาะเท่าที่ถามเมื่อวานนี่ก็แนมใส่แต่ลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ
กกปลายสาเหตุก่อนเพิ่นสิเป็นตะบิดตะบอเท่าที่แม่สังเกตแม่ผู้เป็นคนเลี้ยง มีอาการแบบใดแม่ตอนตะบิด
แต่ตะวิดตะบ่นะ
โดย
ตอนตะวิดตะบ่ไปเข้าโรงเรียนไปเข้าโรงเรียนแต่ยังน้อยพุ่นได้แต่อายุ11 12ปีพุ่น แมงอันนั้นแหละเข้าแมงขี้ฮ้ายอันนั้นแหละ
โอ
เข้าแล้วก็เป็นเลยอื้ม ตะกี้ก็เป็นคนจับดี
บ่ขออนุญาตนำ
อืมแบบว่าธาตุอ่อนธาตุหยังนะว่าแล้วก็
แมงอีหอยใหญ่เนาะเว้าแบบบอลสุดพี่น้องเอ้ยแมงอีหอยใหญ่
อืมหอยใหญ่
แต่ก็มีผู้หนึงนะ เพิ่นก็เป็น FC แหละเบิ่งในคลิปเพิ่นถ้วยนี่จักถูกบ่ถูกแต่ว่าอันนี้บ่าวต้าสิขอเว้าเนาะ เพิ่นก็เว้าคือแม่เว้านี่ได้ว่าเพิ่นผู้นี้นี่ต้นกำเนิดมานี่ ตั้งแต่โรงเรียนเพิ่นว่านะ
อืมแต่โรงเรียน
แล้วก็ ตั้งแต่ พวกแต่เข้าพู้นแหละเพิ่นว่าเนาะตั้งแต่เข้าไปโรงเรียนแล้วก็ต่อๆมาแล้วก็
ข้าไปโรงเรียนก็แต่โรงเรียนแต่เข้าป.3นะโรงเรียนก็
เชื่อมโยง
ยา
แล้วก็เชื่อมโยงทั้งไร่ทั้งนาแน่อันนี้บ่าวต้าก็บ่ฮู้ว่า
อืม
จังใดเนาะแต่ว่าเพิ่นเว้าแนวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นฮู้เพิ่นว่าหั้นนะ
เลย
ไฟไหม้ผาแห้งเนาะลมนะ
เนาะ ก็มีแต่ว่าตอนที่บิดตะบอนี่แม่นแมงบ่ดีเข้า
แม่งบ่ดีเขานี่ก็เป็นเลยไปปัววาดนั่นวาดนี่
อ๋อ ประมาณจักปีแล้วแม่
เยอะก็แต่11 12ปีว่าเขาโรงเรียนว่าแล้วก็ยาเลยเด้ เดี๋ยวนี้ก็อายุเช้าเลยเช้า3ปีนี่นะ
โดยเนาะ
อืม
ก็คือบ่าวตาเว้าแหล้วเนาะจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะที่บ่าวตาเขียนหัวข้อ
อืม
น้องเพิ่นว่า ครึ่งคนครึ่งผีเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะถ้าแม่เพิ่นก็ว่า จังใดมันคือเว้าแหละเนาะแม่เนาะเบิ่งก็คล้ายๆแบบ
อืม เนี่ยครึ่งหนึงเลยนะว่าอะไรก็คนแน่บ่คนแน่แหละ
เนาะก็เลยแบบภาษาบ้านๆเฮาเข้าใจง่ายๆว่า
อืม อืม
เนาะแบบว่ามีแนวสิงร่าง
อืม
นี่แหละก็บ่ได้แบบว่าดูถูกดูแคลนน้องเพิ่นอีหยังใดพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
หมออันนี้ก็จำว่าหมอปลานี่บ่ต้านี่ จังใดบ่จักความสิ
บ่แล้ว
สมมุติว่าเพิ่นให้พาไปก็บ่จักความสิพาไปเนาะบ่ต้านะ ได้แต่เว้าเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ คือสิพาเต้นพาแล่นอันนี้คือสมมุติว่ามีเงินหั้นนะ
คันมีเงินบ่
ซำมีเงินนี่เท่าที่เคยเห็น พาผู้นั้นไปผู้นี้ไปก็แม่นทั้งไอ้เตียงเนาะ
อืม
ไปทางฝั่งไทยหั้นนะ มีรถมีรางแล้วก็พาคนเจ็บคนป่วยไป
อืมคือสาวกึมบ่กินนี่ก็ว่าไปพาไปไล่อยู่หอกญาติแต่ไปมันรถน้ำรางยันแต่โดดโฉบโดดโดดโดดรถโดดหยังเราอะ
อ๋อคือทาง
เราญาติแบบนี้สาวกึมเออ
เอื้อยกึมเพิ่นก็
อืม
มาคือกัน
มาเพิ่น้ว่า
โอ เพิ่น
เพิ่นฝากเงินมาให้500มื้อนี้แล้วเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะ
แล้วก็อยาก ถามเรื่องไปโรงหมอคือกัน
อืมอยากไปโรงหมอคือ้กันเพิ่นน่ะ
โอ ดีดีดีเถอะเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่าคือถ้าว่าปลดโซ่นี่ก็เต้นดองบ่น้องเพิ่น
อืม ยันไปยันโดดรถโดดหยังคือแต่เก่านะคือโดดเฮือนนี่ได้
โอนเฮือนนี่โดดเลยบ่นี่
โดดชามเทื่อสิเทื่อได้นี่
ป๋อเฮือนสูงนี่ได้
<laughs>
กะบ่ได้เจ็บแข้งเจ็บขาหยังบ่นี่
ก็บ่เจ็บแล่นไปเฉยหันคือเด็กน้อยแล่นแต่เก่านะเต็มเต็ม
นี่แหละจังว่า เป็นตาเรือเชื่อบางอย่างก็เนาะเฮือนบ่แม่นมันต่ำๆได้โดดลงแล่นเฉยแบบบ่เจ็บบ่หยัง
เออ อืมแต่เฮาลงหัวกันไดก็ยังก้องก้อยนะ
เพิ่นนี่โดดตุดแล่นเลย
โดดโดดแล้ว โดดก็ไล่ก็บ่ทันแล้วน้องไล่นี่แม่นำหลังก็บ่ทันลางเทื่อก็บ่เห็นซ้ำ
โดย เนาะ บ่เห็น
อืม
แน่นี่แหละเนาะ
<laughs>
บ่าวต้าก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยของทั้งหูทั้งตาบ่เห็นนี่มันก็คิดว่าน่าสิมีอยู่จริงบ่าวต้าว่านี่แหละจังว่าบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะเพราะว่าทางโรงหมอแม่ก็เคยไปเอายาเอาหยังไปกวดไปหยังมากินหยังมาแล้วเนาะ
อืม อืม เอามากินไปเลย
เพิ่นว่าเป็นโรคจิตแล้วแม่
ว่าโรคจิต
อ๋อเพิ่นว่าเป็นโรคจิตแต่ว่าตอนกินยาเด้ตอนกินยากับตอนบ่กินยาตัวใดดีกว่ากัน
ตอนบ่กินยาบัดบ่ได้กินบัด เต้นทืบเพื่อนทืบหยังหั้นแหละ
อ๋อ
บัดกินได้บัดบ่ได้นอนแน่พักผ่อนแน่
โอ้หั้นเด้เนาะแสดงว่าเกี่ยวกับประสาทพร้อมได้นี่
อืม ประสาทแน่แหละหลายอันหลายแนวนะบ่แล้วก็
แต่ แต่ว่าสิไปหาหมอบัดเงินเนาะแม่เนาะ
เงิน
เงินนี่มัน ปัจจัยหลักๆเลยเด้พี่น้องเนาะสิตื้อรถไปไสสิลงเฮือนไปทางใดก็แต่ว่าบ่มีเงินติดถุงแน่ก็บ่อยากกล้าแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมโอ้ยหยังก็มี อืม ป้าแหละ
สมมุติว่าสิพาสมมุติว่าคือนี่คือสมมุติเด้อเนาะพี่น้องเนาะคือสมมุติว่าสิ ให้ทางอ้ายเตียงเพิ่นไปเนาะทางอ้ายเตียงเพิ่นก็ ต้องมีทางผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามาเนาะ
อืม
อ้ายเพิ่นก็พาไปได้ในกรณีแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องเต้าน้องเต้าเนาะ
อืม
น้องเต้าเพิ่นนี่ทางเอื้อยบุญก็ฮู้เนาะแล้วก็เอื้อยบุญก็พาไปพี่น้องเอ้ย
เต้า
แล้วก็ FC เพิ่นก็จื้ออยู่ว่าคนผู้นี้แหละเพิ่นว่า
เออ
บัด ถ้าแม่ไปเบิ่งหมอนี่เพิ่นท่วงหยังแหน่
ถ่วงกันคือว่าได้ถ่วงกะ
อ๋อท่วงแต่หน้าบ่อนเดียวบ่
อืม นะ
อ๋อท่วงแต่
กันเฮ็ดนั่นน่ะสิเซาไปว่ะ
อันนี้พังเบิ่งเนาะ
อืมอืมนางน้อยนั่นก็สิดีว่ะ
เออเพราะว่าหากลังมือนี้
อืม อืมหากมื้อนี้แหละจึงว่า
ลังมือนี้
ไปห้องไปนั่นเจ้านี่
ไปอ่อนไปยอมเพิ่นนะ
อืมอ้อนไปยอมเพิ่นน่ะ
ไปอ่อนไปยอมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หาของแต่นี่เพิ่นก็ นอนได้เด้เนาะ
อืม
แต่เก่านี่โอ้แต่บ่ตื่นมาแม่นางใกล้สิบ่ได้แม่นบ่
ไล่แล้วท่านตีตีแล้วค่ะมือใส่แล้วท่านเตะก็ยันแล้วแล้ว
นี่แหละของมีคมต่างๆห้ามเอาใกล้เด็ดขาดเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
ของมีคมห้ามเอาใกล้เพิ่น บัดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ซุมเจ้าก็เฮ็ดปกติบ่
บ่ได้เฮ็ดนะไร่นาบ่ได้เฮ็ดบ่มีรถมีราง
อ๋อ อ๋อ
แต่เก่าก็เฮ็ดนำป้านำลุง
พะวงหน้าพะวงหลังแม่นบ่
อืม
อ๋อแต่ก่อนเพิ่นก็ปกติดีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้เนาะ
อืมไปเฮ็ดนำป้าพู้นแหละบ้านโนนยางพู้นแหละนาพู้นแหละ
อันเพิ่นนี่ได้
เออนาป้ากองพู้นแหละ
เพิ่นจื้อเบิด
อืม
ลูกถามเมื่อกี้นี่ไผแบบมาเช้านี้เพิ่นก็จักเบิดได้ว่าไผเป็นไผ
อืม
เว้า จักเบิด แต่ว่า อันนี้แหละเนาะพี่น้องคนนำบ้านเนาะคนนำบ้านนี่ก็ฮู้หลายแล้วก็พากันเข้ามานำเสนอเนาะลงไปพอมีFC เพิ่นเห็นบางทีผู้มีแนวทางเนาะ แนะนำเข้ามาแต่ว่าแนะนำแล้วบัดทางแม่เพิ่นบัดบ่มีเงินไปพี่น้องเอ้ยตัวนี้แหละ สำคัญเนาะแม่เนาะ คือเพิ่นน่ะแนะนำในทางที่ดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้เป็นแม่บัดอุกใจนำเงิน
แต่เงินและยากเงิน
กะขออนุญาตนำเนาะกะบ่ทันได้ขายไร่ขายนาที่แม่
บ่ได้ขายนาก็บ่ได้ขาย
อ๋อเนาะเพราะว่ามีเด้บางคนจนได้ขายไร่ขายนาไปปิ้นไปปัวหลายบ่อนหลายที่แล้วก็บ่เซาซี้นะ โรงหมอยาโรงหมอกินยาโรงหมอนี่เฮานี่แม่ไปจักโรงหมอแล้ว
ไปบ่อนเดียวในโรงหมอน่ะไปบ่อนผู้เอายามากินโตเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ อาๆๆ
ยังบ่ได้ไปหลายบ่ดอก
ไปทอบอนเพิ่นเว้าโรงหมอประสาทหั้นเนาะ
เข้าโรงหมอประสาทแหละ
แสดงว่าโรงหมอ ประสาทเนาะนี่เพิ่นไปมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่อาจจะเอิ้นโรงหมอจิตเวชเนาะ แต่ว่าบ่าวต้าก็บ่ฮู้ดอกว่าอยู่ไทยนี่โรงหมอจิตเวชนี่ตั้งอยู่ไสพี่น้องเอ้ยแต่ว่า FC เพิ่นนี่แนะนำมาหลายหลาย โธ่ บัดน้องเพิ่นไปไทยได้ฝากเงินฝากหยังเพิ่นมาอยู่บ่ซั้น
ฝากก็2 เดือน3 เดือนฝากเทื่อหนึ่งด้ามพันด้ามใดนะมีแต่ว่าต่อวัดเพราะว่า
เออเนาะ
ลางเทื่อก็สิเผลอๆนี่ก็แม่ก็บ่มีเงินใช้พู้นแหละ
อืมๆๆๆ เพราะว่าได้เงินมาก็คือเว้าแล้วเจ้าคุมื้อนี้ก็จะเว้าว่าสิถามเรื่องเฮ็ดงานนี่ ฮอด จักสิเว้าจั่งใดนะมีแต่เฝ้าลูกเนาะจักสิเอาเวลาใดไปเฮ็ดงานน่ะนะจั่งสิมีเงินมีคำ จั่งสิไปหารับจ้างรับบายพี่น้องเอ้ย คือนาเจ้าไกลแท้บ่นาเจ้า
บ่ได้ไกลนาบ้านผีเด้ไปผีซ่านี่
โอ้ใกล้ๆนี่อ๋อได้ยินแต่ว่าแม่น่ะไปจ้ำผีว่าซั่นมื้อเช้านี้ฮะ
แต่นาว่าสินชัยนะ
เลยป้าแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะก็เลย เลยลมนำซ้ำว่า สาธุเนาะขอให้ดีให้เซาบัดนี้เซาอีดอกเพิ่นได้แล้ว แต่ว่ายาโรงหมอตอนนี้ยังกินอยู่บ่
ยังกินอยู่
ไปต่อเดือนหนึงเท่าใดไปต่อยา
เดือนหนึ่งอะ450,000
ต่อเดือน 450,000ถ้าเป็นเงินบาทนี่ก็บ่ฮอดพันเนาะ สิมง500หน่อยๆบ่สิมงนี่แหละเนาะ เพราะว่า 1,000 บาทต่อ 600,000เด้เนาะต่อ 660,000ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่ตาจังว่าคือแม่เพิ่นนะสุดแล้วแต่อยากไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะเรื่องโรงหมอนี่แต่ว่าเงินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเงินบ่มีพี่น้องเอ้ยถ้าว่าทางฐานะครอบครัวก็ จังใดถ้าว่าลูกบ่เป็นจังซี่ก็พออยู่พอกินเนาะก็บ่ถึงขั้นว่ารวย แต่ก็บ่ถึงขั้นว่าสิแบบขูด ดินขูดดอนนอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นนี่ก็แม่ก็เฮ็ดนาอีหยังก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ได้ซื้อติแม่ข้าวนี่
ชื่อก็กินข้าวอันคาหน้าเขาเอามาให้แน่
อ๋อ
บางหันก็ชื่อกินบางหันก็คาหน้าก็บ่หลายนักสี่ชอก
เออๆๆๆโอ้จะว่าซั่นว่าซี้เด้อเนาะข้าวแม่นี่มาหมดจักเทื่อแล้วนี่
เบิดก็แต่เดือนเก้าพุ่นแหละแต่เดือนเก้าเดือน10พุ่นแหละ
อันนี้ได้ เออ
ซื้อกิน นี่เขาฮะ
เอาแสดงว่าเรื่องข้าวนี่เจ้าก็ยังขัดสนอยู่ได้ซะเนาะ
อืมขัดสนแล้ว
เออพี่น้องเนาะ แสดงว่าเรื่องข้าวเพิ่นก็ ยังลำบากอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย คือนาเจ้าเองน่ะมีเนาะแต่ว่าบ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่มีผู้พาเฮ็ดก็บ่มีรถมีรางอีก <laughs> บ่มี
รถไถก็บ่มี โอ้มันเป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องผัวนี่เพิ่นเสียแต่ผู้นี้ยังน้อยพุ้น
ป้ากันแต่อายุนี่ยัง3 ปีนะป้ากันนะ
โอ้ปะบ่เพิ่นบ่ได้เสียบ่
แบบโป๊ะป้าแบบเมื่อพุ่นบ่มาแหละ
โอ้เอ้าขอโทษนำซะเนาะพี่น้องเนาะยันว่า เสียจากกันไปซะดอก เดิกๆคุณว่าเพิ่นตื่นบัดนี้
แล้วค่ำเพิ่นได้กินข้าวแลงเทื่อก็ตื่นมา
โอ้ <laughs> แต่งเพศหน้าขาวช้อยอยู่นอนสอดๆแล้วเนาะ มา มื้อนี้เนาะก็คือบ่าวต้าเว้าแหละก็มา ถามเนาะในสิ่งที่FC เพิ่นอยากให้บ่าวต้าถาม คือสมมุติว่าเพิ่นว่าถ้า มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่ามีผู้ใจดีเนาะเพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้นี่ทั้งแม่นี่
แม่น
สิพาลูกไปบ่เพิ่นว่าหั้นนะบ่าวต้า
ไปก็มีเนาะ
คิดว่าปะถ้าแม่เพิ่นมีเงินนี่ต้องไปว่าเนาะก็เลยริวลงมาถามให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวต้ายังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจังว่าหลายๆคนมา ถ่ายมาสัมภาษณ์มาเป็นแนวทางเนาะลงไปพอหลายๆคนได้เห็น เพราะว่า คือว่าแหละมันคนเฮาถ้าว่าบ่ถือกับครอบครัวไผถ้าบ่จนแจอีหลีก็ มันก็อุกเนาะแม่เนาะฮอดยามนี่อุกใจ
ทุกข์แล้วบ่ได้ไปสิได้
<laughs> แต่ ยามนอนก็คิดอุกคิดอังอยู่หั่นแหละ แต่ว่าแม่นี่เก่งเด้ เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้กับลูก แล้วก็ทนเลี้ยงลูกเพิ่นเว้า FC เพิ่นย้องมาได้ เจ้านี่เก่งเพิ่นว่าเนาะทนเลี้ยงลูก ถือว่าสู้ซนก็ส่ำนี้แหละ พอเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่และเพราะว่าเจ้าผู้เดียวเนาะทีนี้เนาะ เก่งเก่งเข้มแข็งไว้แม่เอ้ย เชื่อว่าน้องเพิ่นมื้อใดมื้อหนึ่งต้องอาการดีขึ้น แต่ว่าเรื่อง FC เพิ่นแนะนำมานี่ป๊าดโธ่เนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าจนบ่ฮู้ว่าสิตอบเพิ่นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สงสารอยากให้ดีอยากให้เซา แต่ว่าทางฝั่งไทยนี่ก็เป็นหลายคนอยู่เพิ่นว่าพาไปโรงหมอจิตเวชนี่ก็เซาเซาหลายคนแล้วเพิ่นน่ะเนาะ อยากให้บ่าวต้านี่นำเสนอ ทางไอ้เตียงแหน่เพิ่นว่าแต่ว่า ไอ้เตียงเพิ่นนี่ก็คือสิฮู้ นี่ดอกเพราะว่าทาง เอื้อยบุญเพิ่นก็เคยพาไปแล้วทางสาวใบเพิ่นเนาะเพิ่นก็ลงมาอยู่เนาะ
ไอ้วานเอื้อยมาเยี่ยมบ้านนี่เด้
โดแต่ว่าหนึ่งหลักๆเลยพี่น้องเนาะมันต้องมีผู้ใหญ่ ช่วยมาเนาะทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นหรือว่าทางผู้ที่เป็นสะพานบุญพี่น้องเนาะจังดำเนินการไปได้ เพราะฉะนั้นก็เงินคำกำแก้วเนาะคือตัวหลักๆเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าหลายบัดสิว่าอ้าวเนาะ เว้าแต่เรื่องเงินบัดสิว่าบ่ต้า เว้าแต่เงินซะแหละเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ความจริงเนาะแม่เนาะ
อืม
มันก็ความจริงพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเงินไผสิปิ่นสิปัวให้เนาะ
มีเงินไปใช้ก็บ่ได้
แต่ขนาด จังใด ตืดไปใกล้ๆนี่ก็ยัง
เบิดเท่าไหร่แล้วติ
เบิด เท่าใดแล้วนะนับประสาหยังบ่ต้าว่าสิข้ามไปฝั่งไทยนะถ้าบ่มีเงินเป็นก้อนแน่นี่ บ่กล้าไปแล้วเนาะแม่เนาะ ไปสิงุมๆงัวอยู่บ้านเพิ่นเมืองทานบัดนี้นะ
ว่าแหล้ว
แต่ว่าจังใด
จักสิกินใช้อยู่ใช้ได้ไปบ้านเพิ่นเนาะ
บ่ฮู้ว่าสิไป จักมื้อบัดนี้ไปก็บ่แม่นสิว่าท่านได้ท่านไปแล้วบัดนี้ต้องมีบัตรพร้อมเท่าที่บ่ต้าคิดว่านะถ้าสิไปไกลๆอีหลี
อืม
ถ้าว่าแถวมุกดาหารนี่เฮ็ดบัตรขาวบัตรอย่างนี้ก็คือสิได้เนาะ หรือว่า ไปในนามแบบไปปิ่นไปปัวในนามคนป่วยที่เพิ่นสิอนุโลมให้บ่เนาะหรือว่าจังใดนี่ก็บ่ทันฮู้นะ แต่เด้น้องเต้าเอ้ยเมื่อป้าได้เด้อบัดนี้เด้อ แต่ว่าบ่ชวนมาดอกเนาะ
แม่นละ สอบก็
มักอหลีในหมักตะเวนน่ะเบิด
เอ้า
มื้อเช้านี่
เพิ่นว่ามาแต่นาหรือน่าจะเป็นมาใช้นางน่ะเขาเว้านั่นเด้มาเว้าต้าเขาเว้าจิตเว้านั่นได้เพิ่นน่ะ
ซื้อให้เพิ่นสองทบ
เบิดได้น่ะมาพอดีเบิดกินพวก
แบบนี้แหละ แล้วก็นมแพ็คนึงมื้อเช้านี่
อืม
ป้าเพิ่นถอกทีเดียวเลย ลงเนาะพี่น้อง นั่งเก็บง้ออยู่ป้าโธ่นี่แหล้วของมักเพิ่นว่า
อืม
จังใดก็เป็นกำลังใจเด้อแม่เด้อดีเช้าไวๆ
สาธุ
จังใดได้หยังกินข้าวแลงมื้อนี้
ต้มนั่นนะ <laughs> ต้มหมูนะ
ต้มหมูแม่นบ่ เบิ่งจ้ะเนาะพี่น้องบ่ต้ากะ บ่มีหยังมาฝากมาต้อนดอกพี่น้องเอ้ยหลักๆลงมาก็คือมาถาม
อืม
น้องน้อยสิว่า FC เพิ่นถามมาแล้วเนาะเป็นหยังบ่ต้าคือบ่ลงมาถามให้สินะ
อืม
แต่ว่าขอเพียงแต่มีเงินพี่น้องเอ้ยสิใกล้สิไกลแม่เพิ่นก็ไปถ้าว่ามีเงินไป แต่ว่าแล้วก็ต้องเบิ่งอาการน้องเพิ่นก่อนไปอำรถอำลางโดดรถโดดเฮือนี่ก็
ย่านโดดรถโดดล่าง
ผู้พาไปนี่ก็โอ้ยเนาะ เป็นทุกข์อุกใจอีกได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮาจังว่าเฮ็ดหยังก็บึบบับบ่ได้เนาะพิจารณานำกันพี่น้องเอ้ย เนาะไว้ซื้ออยู่ของกินชื่อในมักตะบุมตะเวนนั่นแหละแนวเพิ่นมัก โดยสู้ๆเด้อ
เออได้
เก่งเก่งเก่งที่สุดแล้วเจ้าฮะ แล้วก็ จักว่าเอาอันสายอันดูดน้ำมันหรือว่าสายตัวโยมาซบใส่โซ่นี่ได้ไปจัก
ที่ว่าอย่ามานอนเต็งสูอย่ามาเจ็บอีกว่ะ
ฮะ
อย่ามาเจ็บ
บ่แบบซบสวมกับโซ่นะมันจังบ่บาดแข้งสินะ
มันบอกว่ามีสายชะโลมเหรอ
สมมุติว่าแบบซื้อมานี่เพิ่นก็สิให้ปลดให้แก้ให้ต้องเพิ่นอยู่บ่นี่
ต้องอยู่แล้ว
ต้องบ่โอ้ อันนี้จังซั่นถ้าว่าเนาะยังบ่มีผู้ใดซื้อมาเนาะหรือว่ายังบ่มีไผถามบ่เรื่องนี้
บ่
อย่างซั่นมื้ออื่นลูกสิซื้อเด้อลูกสิซื้อแล่นมาให้ก็ได้ มา ว่าขออนุญาตนำเคยเห็นที่เพิ่นสวมเสื้อสวมหยังคล้ายๆคือเพิ่นสิผูกคอหมูนะ เพิ่น
สอดต้นสาย
มันสิม่อนเด้ตัวน่ะมันสิบ่เจ็บ มันสิบ่เจ็บ ถ้าว่าเปลี่ยนเบื้องนี่ก็เบื้องอื่นเพิ่นแบบบ่เคยแม่นบ่อ๋อเพิ่นแบบบ่เคยเพิ่นเคยเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่เคยใส่แต่เบื้องนั้น
แล้วก็เพิ่นนี่มักเว้าดีๆนำเด้เพิ่นมักเว้าดีเว้าย่องย่องเอาเว้าดีเอา สังเกตเบิ่งโอ้ปอกให้นั่งงามๆเนาะนกงามๆเพิ่นก็นบแล้วเด้เพิ่นก็ นี่ ยังว่าอยู่ เอาลูกกลับก่อนเด้อสบัดนี้เด้อโดยสบายดีแม่โดยเนาะ
ดีสบายดีโอ้ย
ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีแฮง
เนาะลูกขอไม้ นี่แหละแล้วก็ปักฟืนปักไฟเนาะที่ว่ายังเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ยังเป็นห่วงเรื่องปักฟืนปักไฟแน่เพราะว่า ยันน้ำในแหละเนาะเพิ่นสาดเพิ่นยังเข้ามาพี่น้อง เงินเพิ่นก็ยังบ่มีฝุ่มบ่มีฝาหยังขังหยังลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ จังว่าหลายๆคนเข้ามาก็แนะนำเป็นแนวทางให้เนาะพี่น้องแต่ว่า เรื่องอยากไปอยากไปแม่เพิ่นนะแต่ว่าเงินพี่น้องเอ้ยคือบ่ต้าเว้านั่นแหละ ถ้าว่า เฮามีเงินเฮ็ดอีหยังก็ง่ายไปเบิดพี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่าทางบ่าวต้าเนาะ ลงมามื้อหน้าพี่น้องเอ้ยหรือว่ามื้ออื่น ก็สิซื้อ สายตัวโยเนาะบ่าวต้าเอิ้นสายตัวโยสายที่ว่าเพิ่นดูดน้ำมันหรือว่าดูดน้ำมาแหละพี่น้องเนาะมาสวมเข้ากับโซ่นะพอแบบว่าให้มันมอนแต่ว่าเหล็กเนาะมันเสียดสีมันถูกับ ซีนกับหนังเฮาแหละยันมันโปกอะนะ แต่ว่าผูก เพิ่นไว้ในระยะเหิงๆ ยันโปกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิซื้อลงมาให้เพิ่นอยู่ ถ้าว่ายังบ่มี จั่งใด ผู้ใดซื้อลงมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็หากว่าบ่าวต้าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ เว้าบ่ม่วนนนหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าแม่เพิ่นว่าขอเพียงแต่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนใดดีบ่อนใดเซาก็สุดแล้วแต่อยากไปเพิ่นว่า แต่ว่าหลักๆ เลยก็ยังขาดเงินเนาะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้บ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย